Pimdalha Pachom สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเกลตอนนี้น้องเกลอยู่กับใครอะ
โอติ๊บ
ทำอะไรกันอยู่
เล่นกันอยู่
ที่
รถไฟลาตามดาดฟ้าเย็นว่า
ดาดฟ้า โอเคที่ดาดฟ้าของ Lasalle Avenue นะนี่อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยนี่เดี๋ยวจะเขาเปิดเครื่องเล่นให้ใหม่ โอ้ดีดมากดีดมากนี่อันนี้ เป็นให้ปีนป่ายเชือกนะดูดิดูดิดูดิ น่าเล่นปะ ซึ่ง
เพื่อนๆคะ รู้ไหมว่า แม่คะลงคลิปแต่ก็ตัดคลิป แม่ไม่ได้ แม่ลงคลิปแต่แม่ไม่ได้ตัดแล้วก็ลงคลิปใหม่อีก
<laughs> แม่ถ่ายแต่แม่ยังไม่มีเวลาตัด
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะเขาจำกัด จำนวนคนเล่นนะให้ได้20คนต่อรอบนะรวมผู้ปกครองด้วย นี่ข้างนอกนะระหว่างรอก็มีเนี่ย ของเล่นให้เล่นด้วยนะคะอันนี้โอจิ๊บกำลังเล่นเทมโพลีนอยู่ ออกมาให้คนอื่นเล่นบ้างโอเค นี่ดูสิเด็กๆดูสะพานอันนี้สิหุย
วันนี้มีเวลาเล่นจนวิ่งได้อีกนานเลย
เดี๋ยวนี่ดูข้างล่างเห็นอะไรอ่ะ
บันไดเลื่อน
โอ้น่ากลัวปะ
เดี๋ยวข้างขาขาวน่ากลัว
น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวไม่มีรู
ไม่น่ากลัวเลยใช่ไหมมีรู
และสไปเดอร์แมนปล่อยใย ไอแนวหนึ่ง
เนี่ยดูสิอุ้ยเดินไปเนี่ยเห็นพื้นข้างล่างเลย ไหนแล้วดูสิเนี่ยโอ้โหเครื่องเล่นกว้างนะคะเดี๋ยวพ่อกับแม่จะเข้าไปเล่นกับน้องเกลด้วย
ด้วย
โอจิ๊บด้วยใช่เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกัน4คนเลย อันเนี้ยมันเป็นสถานที่ทดสอบความกล้าของพ่อแม่นะไม่ได้ของลูกหรอกเนี่ยไปเดี๋ยวเราจะเดินข้ามเข้าไป ฟ้า เพราะเวลาเดินนี่มันก็จะโคลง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 เทคนิคนะคะถ้าเกิดใครกลัวนะ มองข้างบนจ้ะ แล้วเราก็จะไม่เห็นพื้นข้างล่าง นะ จินตนาการของเราก็จะน้อยลงไป เด็กๆว้าดูสิ เฮ้ยนี่ดูสิเห็นพื้นข้างล่างเลยอะ เป็นไงบ้าง เก่งมากเลยเก่ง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 โหนี่ อันนี้บอกเลยนะคะ มองเห็นข้างล่างชัดดิจ้านี่มีบันไดนะมีลูกบอล เนี่ยแล้วก็เล่นกันในนี้นะคะ เขาให้เล่นได้คนละ 45 นาทีนะ เพราะอีก 15 นาทีเนี่ยเขาจะต้องพ่นฆ่าเชื้อโรค ค่ะ น้องๆค่ะ ตอนนี้นะคะ คนที่เสียวน่าจะเป็นแม่เอง ดูสิ เดี๋ยวแม่จะค่อยๆไต่ไปฝั่งนั้นนะเพราะลูกไปอยู่ตรงนู้นแล้วอ่ะแม่เดินก็ได้ ไป โอ้ ไปดูดิเด็กๆโอ้ my god ตรงนี้สีแดงนะจะมองไม่ค่อยเห็น จะมองไม่เห็นพื้นด้านล่างนะมีแต่หลังคา มาแล้ว
ชนะ
ชนะเหรอ ไหนนี่เราเดินมานะ เดินมาถึงไหนแล้วเนี่ยมี bird nest อยู่ตรงกลางด้วยนี่เป็นไงคะ นี่เด็กๆต้องไม่เอาของสัมภาระลงมานะเพราะว่ามันเห็นข้างล่าง
น่ากลัว เป็นไงคะเกลบอกกลัวมาก คานเอาคานเอาสิคานเอา
ส่วนโอจีฟนู่นขึ้นไปอยู่บนโน้นแล้ว
โอ้ย
โอ้ยตรงนี้มีบ่อบอลด้วย ชอบเลยใช่ไหมเขามีบันไดขึ้นไป นะปีนขึ้นไปข้างบนตรงนี้ โอ้โหสวรรค์ของเด็ก เขาทำดีเหมือนกันนะสวยนะ ให้ดูจากมุมสูง โลกโปร่งสบายโลกจริงๆเลยจ้ะ ที่นี่จะไม่เหมาะกับผู้ปกครองที่กลัวความสูงนะคะแต่ถ้าเกิดลูกอยากมาเล่นปล่อยให้ลูกเข้ามาได้ค่ะ นี่นะนี่เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว อู้ ตรงนี้ก็จะมีลูกบอลใหญ่นะเนี่ยปีนจากข้างบนโอ้มีแป้นบาสด้วยค่ะนี่น้องๆกำลังเล่นกันอยู่ โอ้โหที่สุด นี่นะ ตรงนี้ก็สนุกดีนะคะคนมาไม่ค่อยเยอะนี่เดี๋ยวเรากำลังจะข้ามกลับไป โอจีผู้ไม่กลัวอะไรก็วิ่งไปทั่วเลยนะครับ เป็นไงครับโอจีสนุกมากเลยไหม
กิ้งพลังกิ้งมาเลย
สนุกมากไหมเนี่ย
สนุกแต่ว่าเอาพลังกิ้งมันตรงนี้เลย
<laughs> โอจีวิ่งสนุกมากครับบอกเลยครับ อ่ะปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
เอาแบบเมื่อกี้แหละ
โอเคสองเด็กเป็นไงบ้างเข้าไปเล่นมาแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
น่ากลัวค่ะแม่เพื่อนเพื่อนเพื่อนนะคะ
ขา
สนุกจะตายว่าหลังไม่มานะคะ ทีหลังมาแค่สนามหญ้านั่นนะ
อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นของสองเด็กที่แตกต่างกันนะคะ เพราะเสื้อเขียวนี่ไม่กลัวอะไรเลยวิ่งทั่วเลย ส่วนเสื้อเหลืองก็จะอยู่เฉพาะส่วนที่แบบว่ามีหลังคาปิดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็สนุกดีแหละ มันเป็นการท้าทายผู้ปกครองนะ ไม่ได้ท้าทายเด็กเลย
เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ
ว่าหลัง เพื่อนๆค่ะว่าหลังต้อง ปิดที่นี่ทุกวันเลยนะคะแล้วก็ใช้ที่ตักใส่เอาออกนะคะไม่อยากมาแล้วค่ะ
<laughs>
ต้องมาสิเล่นยังไม่ใช่อันนี้นะ
โอเคอ่ะ วันนี้เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยสิ
บายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย สวัสดีค่ะ
ไปเล่นสนามหญ้า
ไปเล่นสนามหญ้ากัน
ไปเล่นสนามหญ้าไปเล่นสนามหญ้า
ไปวิ่งสนามหญ้าโอเค โอเค ไปไปไป